ครับวันนี้ มารีวิวกระต่ายขูดมะพร้าว นะครับ ซึ่งทำจาก ใบเลื่อย ใบตัดหญ้า นะครับที่มันสั้นแล้วเรา ก็มาทำเป็นที่ขูดมะพร้าว นะครับคมกริบเลยนะครับนี่ การทำ ก็ทำเป็น ซี่ฟันอย่างนี้นะครับ ก็ทำแหลมๆ คมกริบ พอดี แม่บ้านเพิ่น ให้ขูดมะพร้าวให้หน่อยจะห่อข้าวต้มลงวัดนะ นึ่งข้าวเหนียวอยู่ทางนู้น ตอนนี้ไปไหนก็ไปเก็บใบเตย นะครับ เดี๋ยวจะขูดให้ดู
แม่ว่าจะไม่ทำแหละเห็นไอ้สามมันโทรมา สวัสดีค่ะ พี่น้อง ไปหามันมา เสร็จแล้วกลับมาบ้าน เราจะมาทำ ขนมกัน ไปวัดพรุ่งนี้ เราจะมาทำข้าวต้มผัด แต่เราจะใส่ใบเตยให้มันเขียวๆจ้า ทำข้าวต้มลงวัดพรุ่งนี้ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ กดติดตามให้ด้วย เป็น
อืม
กำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ จ้า
นี่ครับรีวิวกระต่ายขูดมะพร้าวไทยประดิษฐ์ อืม
ให้ประดิษฐ์
แต่ก่อนมันก็เป็นใบตัดหญ้านะฮะตอนนี้มันกลับใจแล้ว มันบอกว่าโอ้เหนื่อยเข้าป่าเข้าดงขอเฝ้าบ้านแล้วกันเป็นกระต่ายแล้วกันมันว่างั้น ครับ ใช้ได้
แล้วก็จะหั่นหั่นหั่นใบเตยทำขนมจ้า อันนี้ใบตองเรานึ่งเอา เพราะว่าเราไม่มีเวลา เรานึ่งใบตองเราจะทำห่อข้าวต้มผัด แล้วก็ใบเตย แล้วก็มันแซงจ้า มันแซงเราจะทำบวชมันนะจ๊ะ ทำบวชมันไปวัดพรุ่งนี้ด้วยจ้า
มันแซงภาษาไทยเขาเรียกมันอะไร
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ภาษาไทยหนูไม่รู้ค่ะ
มันแซง
รู้แต่ว่ามันแซง แต่ว่า
โอ้ มันรีบ
ไม่ไม่มันเนื้ออ่อน
มันแซงไงมันรีบไงมันถึงแซง
รู้แล้วเนาะโอ้
เออ โอ้ <laughs> เอ้ยไม่ไหวจะเคลียร์
มันทางด่วน โอ้ย พี่น้อง
นี่นะครับกระต่าย ขูดมะพร้าว รีวิวกระต่ายสักหน่อยวันนี้ นี่ใบตัดหญ้า ครับเราก็เอาส่วนบนนี้
เรามาดัดแปลง ใบที่
ส่วนตัวมันนะครับ นี่เราไม่ต้องขึ้นไปนั่งข้างบนนะ เรานั่งทับหางมันนะครับนี่นี่นี่
ใบตัด ใบตัดหญ้าที่เราไม่ใช้แล้วนั่นแหละใบที่มันหมดแล้วนั่นน่ะเอาออกมาดัดแปลงทำเป็นกระต่าย
นี่ นะครับ
เดี๋ยวเราไปทิ้งเปล่าๆนะจ๊ะ
ประดิษฐ์ประดอยเอาอยู่บ้านนอก นะครับ ประดิษฐ์เอา ดูการขูดนะครับ สวยงาม ดูร่อง สี่ฟันมันก็รู้นะครับนะว่าละเอียดขนาดไหน
ได้ไวได้ไวกว่ากระต่ายที่เราซื้อที่ตลาดด้วยจ้า
มันไม่อ่อนไง เวลาเรากดลงมาแล้วลงเต็มๆอืม นี่หั่นใบเตยทำไมจ๊ะ
หั่นใบเตยจะทำข้าวหนมจ้าจะทำข้าวต้มผัดจ้าเราจะทำ เราจะเอามาปั่นจ้ะ
อืม
ถ้าเราเอาลงถ้าเอาลงยาวๆทั้งใบมันจะพันกับใบมีดจ้ะ
ปั่น อืม
ต้องหั่นก่อน ทำให้น้ำมันเขียว น้ำใบเตยเขียวแล้วเราไปมูนกับข้าวเหนียวที่นึ่งเสร็จ หลังจากข้าวขาวก็จะเป็นข้าวสีเขียวจ้ะเราไม่ได้เอาสีผสมอาหารทำ
อืม
เราเอาสีใบเตยธรรมชาติจ้า
คอยติดตามดูนะครับ
ตามดูจ้าว่ามัน ใส่ทีละน้อยค่ะใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวมันกัดกับใบมีดมา เอาลงทีละเล็กๆน้อยๆมันจะเขียว
เขียวปั๊บ
จ้าเขียว น้ำใบเตยเราจะไปทำจะไปทำขนมมันแหละ ถ้าเราลงเยอะๆใบมีดมันจะติดเราต้องเอาลงทีละน้อยๆแล้วมันจะเข้มข้น
นี่คือ ใบเตยที่ปั่นแล้ว เออแล้วก็บีบเอาน้ำมัน
ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่เอาน้ำมัน เอาน้ำใบเตย
แล้วขี้ใบเตยนี่ใช้อย่างอื่นได้นะจ๊ะ
ทำอะไรคะ
พอเรากรองเสร็จปุ๊บ เราหาภาชนะสักอันเล็กๆนึง เอามาใส่แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นดับกลิ่นตู้เย็นได้จ้ะ
อืม
ดับกลิ่นตู้เย็นได้จะทำให้ตู้เย็นเราหอมมาก ดับกลิ่นคาวหรือว่ากลิ่นเหม็นในตู้เย็นได้นะจ๊ะ ทุกท่านอาจจะทำแล้วก็จะทิ้ง สรรพคุณของมันก็คือมันดับกลิ่นได้เหมือนกากกาแฟจ้ะ คือเราบดอย่างเงี้ยมันจะดูดกลิ่นอับในตู้เย็นเราได้จ้ะ แต่น้ำมันเราก็เอาไปทำอย่างอื่นได้ อย่างเช่นขนมเปียกปูน เราไม่ต้องไปพึ่ง สีทำอาหารก็ได้นะจ๊ะ อันดับแรกเราเคี่ยวกะทิก่อนนะจ๊ะ เคี่ยวกะทิให้กะทิมันเดือดได้ที่แล้วก็เอาน้ำใบเตยกับน้ำตาลลงจ้า แล้วเราจะเอาข้าวลงนะคะ เพราะว่ามันเดือดแล้วมันร้อนแล้ว เราจะเอาข้าวเหนียวที่นึ่งไว้เนี่ย เราจะเอาลงไปเลย จะเอาลงไป
หลุย
เราก็จะละเลงนะคะ ละเลงให้มันเข้ากัน เราก็จะละเลงไปเรื่อยๆ ให้ข้าวมันคละกันนะคะ ให้ข้าวมันคละกัน แล้วเราจะ ให้มันเดือด เดือด เดือดแล้วก็จะมูนไปเรื่อยๆ พอข้าวมันคละกันแล้ว ข้าวสีขาวมันจะออกเป็นสีเขียวอะค่ะ เพราะมันจะกลืนกินน้ำใบเตย แล้วมันก็จะหวานจ้ะ แต่ไม่แนะนำให้ใช้แบบ กะทิกล่องเท่าไหร่นะคะ มันจะไม่อร่อย ถ้าว่าได้ให้เป็นมะพร้าวสดจ้า มันจะหอมมาก แล้วมันน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวข้าวมันก็จะอืดขึ้นมา มันจะอมน้ำ อมน้ำเขียวๆนี่ก็จะหมด ประมูลข้าวเสร็จแล้วออกมาอาการจะเป็นแบบนี้จ้า มันจะเขียวแบบนี้จ้า แล้วก็เราจะเอามันแซง ทำเป็นไส้ เราจะเอาใช้แทนกล้วย เราจะไม่เอากล้วยไม่เอาถั่วเหลือง เราจะเอาเป็นมันแซงจ้า เราจะปาดบางๆ ผ่าบางๆ จะทำห่อใส่ แล้วก็ไปนึ่งจ้า เราก็จะเริ่มทำกันเลย ห่อข้าวต้มนะจ้า ตอนนี้เรากำลังจะห่อ เราจะเอาไปนึ่ง เสร็จ ก็ พร้อมที่จะรับประทานจ้า
อืมต้มมัด
ห่อใหญ่ๆจ้ะ
เต็มอิ่มเต็มคำ
ห่อเล็ก มันจะไม่เสร็จไว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้า เป็นกำลังใจให้หนูนาด้วยจ้า ห่อแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้จ้า พอไปตองเราเรานึ่งเอาเนาะ เรานึ่งเอา ห่อไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะเราไม่ต้องการความสวย เราต้องการความอิ่ม เราต้องการความอิ่ม ของข้าวต้ม บางคนเนี่ยบอกว่าห่อเล็กเนาะ ทำห่อใหญ่ๆแน่อย่างเงี้ย ได้กินห่อเดียว จ้ะ อันนี้คือมันนะคะ มันแซง ต้ม จ้า เสร็จแล้วจ้ะ คืออันนี้เราคือการตอกลงไปเพราะว่าข้าวตัวไหนที่มันล้ำออกมาจะให้มันเท่ากัน เราใช้มือ เขี่ยลงไปค่ะ การทำข้าวต้มค่ะไม่ยากค่ะไม่ยาก ทำแป๊บเดียวก็ได้ เสร็จแล้วจ้า เป็นข้าวต้ม พร้อมที่จะเอาไปนึ่ง ถ้าใครไม่อยากมัดก็ได้นะอันนี้คือมัดสมัยใหม่เขาไม่ใช่ชั้นตอกเขาใช้ยาง หางยางกระติกจ้ายางกระติกเนี่ยรัดเลย โบราณเราเขาจะใช้ตอกหรือว่าใช้อ่า ก้านกล้วยทำเป็นเล็กๆมาผูกก็ได้แต่เราไม่เอาค่ะ เรา
โอเค
โอเคค่ะ โอเคนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ